สวัสดีครับ อันนี้เราจะเริ่มนะครับ การเป็นการรีโนเวทบ้านนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นจากบ้านไม้สองชั้นนะครับ โดยรื้อจากชั้นบนนะครับ ออกมา เราจะรื้อจากชั้นบนเป็นบ้านไม้ออกไป เพื่อทำการรีโนเวทงานหลังคานะครับ เพื่อเป็นบ้านทรง <coughs> ปัญญานะครับ ชั้นเดียว ก่อนอื่นนะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์แล้วก็จัดมาแล้วเรียบร้อยนะฮะก็คือวางแผนการทำงานนะ แล้วก็หนึ่งบริการประกอบเหล็กนะครับ ประกอบเหล็กเตรียมปลั๊กไฟเตรียมอะไรต่างๆนะ เตรียม อุปกรณ์เตรียมกาดนะ กาดป้องกันอันตรายจากสะเก็ดไฟนะต้องเตรียม สำรวจอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่นะฮะว่า นะครับหินเจียมีกาดไหมเราก็ดูว่าหินเจียมีกาดไหมอุปกรณ์กาดครบไหม นะครับสภาพอยู่สภาพพร้อมใช้งานไหมเครื่องมือต่างๆเราก็ตรวจสอบนะครับว่า เครื่องมือมีไหมอุปกรณ์ตู้เชื่อมต่างๆเนาะ แว่นตาแว่นตากันสะเก็ดถุงมือกันความร้อนต่างๆเราก็เตรียมไว้ให้พร้อมนะครับ ก่อนทำงานแล้วก็อย่าลืมขั้นตอนต่อไปนี่ ผมไม่มีแบบปริ้นนะครับ ผมก็เปิดจากนี้นะฮะ นี่นะครับ แบบเราก็นี่เราจะ fabrication นะครับ งานโครงเหล็กตรงนี้ครับ ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมครับ เดี๋ยวสักครู่ นะฮะปึ๊บ นี่ฮะผมจะ modify แบบบ้านหลังนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ใน ตอนต่อไปครับ